สวัสดีค่ะเจอซ่องแม่โจ้กกอกนะคะอ่ะ
หอม หอมหอม
ตานะคะมาแล้วนะคะนะตาเอากล่องข้าวแล้วก็
ที่ไว้นั่น
มันจะถุงกับข้าวหรือเปล่านะ
อันนี้อันนี้อันนี้
มาส่งน้องหรือเปล่านะคะ
เขียนไว้ทางนี้ก็ได้
อ่ารถใครมานี่สีดำๆนี่ค่ะ รถมาจอดนี่สีดำๆนี่รถใครเอ่ย
ไม่ยัง
รถไผ่เนาะคือมาจอดนักเลงแท้เนาะอยู่นี่เนาะ
ใช่ ครับมันมันเรียนน้ำล้างรถเนี่ยรถตู้
รถลุงมนเหรอ
อืมรถตู้ไป
โอ้ยรถลุงมนสายเฮงนี่ว่ะป้าเถอะ ลุงมนตัวน่ะ รถลุงมนนะคะ รถสีดำดำรถใครสั่นที่ไหนได้เป็นรถลุงมน นะคะตาก็ สะพายกล่องเขาก็ย่างเขาในบ้านแล้วก็
ตัวตัวที่ลงตลาดเขาวง
รู้สึกว่าสิมีถุงหิวถุงกับเขาวพร้อมบ่ตาเอากับเขาวมาส่ง น้องโอมน้องน้ำมนต์บ่ ต้นฮักก็จะนั่งอยู่ตรงโน้นนะคะหน้าบ้านลุงจิมมี่นะคะ ก็เงียบมากเลยนะคะ
นี่ตลาดเขาวง
เงียบจริงๆ
สามนี่นะ
ที่เขาก็เผลอ คือไปไปการเครียดแน่ ถ้าคือไปไปการเครียดได้เฮียว กินปิ้งแค่ตะโอดมันมันนี่นะ
เบอร์ ไอ้เกียร์เจ้าโอดฟ้องกันรู้ไหมจม
โอ้ยเฮาจะกินปิ้งมันได้เฮา ปิ้งกินกับตับมาโทคือยังละแซ่บ
ว่างก็แซ่บก็ได้ปีงแง่แซ่บพวกแกงนะ
เออก็ยังว่าเยอะกินปิ้งเขียดตะโอดนี่นะ
ปิ้งมัวแต่กับตำบักตัวแล้วก็ตำบักหุ่งก็คัก
เนาะ ทักสิไปหาซื้อไซโผมันบ่มีบ่มีผู้ใดประกาศมาขายประกาศมาเขียดมะนาวบ่กินเขียดมะนาวเขียดตะโอดเขาอยู่
โอนกระโดดไก่
โอ้ หาแนวคูบก็ต้อง รถใครคันดำๆวิ่งกลับไปกลับมาเนี่ย
หลายเตรียมไว้ได้กระสอบ
รถใครเนาะลุงมนสายเฮงบ่
พ่อใหญ่มน
รถลุงมนสายเฮงบ่เนาะ
พ่อใหญ่มนทึ่ง
เออไป
ผู้อยู่บนทึ่งว่าสั้น
เออต้องคูณเนาะ
นึกว่ารถใครที่ไหนได้เป็นของลุงมนนี่เองบ่ แล้วก็บ่ยอมลงจากรถเด้
ทางฟันลุงม่วน
เฮียดำ
คลิปนี้ขอจบสั้นๆแค่นี้นะคะรายงานความคืบหน้าหน้าบ้านลุง
เออ